ไม่ใช่เทพไม่ใช่สัตว์แต่จะฆ่าแกให้ตายนี่คือเรื่องราวของยักษ์ที่ไม่มีใครสามารถฆ่าเขาให้ตายได้ความปั่นป่วนวุ่นวายจึงแพร่กระจายไปทั่วทั้งสามโลกยักษ์ที่ไม่มีใครฆ่าได้มันจะตายได้ยังไงเรื่องราวจะสนุกสนานแค่ไหนเดี๋ยวมารับชมกันครับกับเรื่องราวของนรสิงห์อวตารครับ หลังจากที่วราหะได้สังหารหิรัณตยักษ์ไปแล้วน้องชายฝาแฝดของหิรัณตยักษ์ชื่อว่าหิรัณยกศิปุซึ่งลงมาเกิดพร้อมๆกันจึงเกิดความคับแค้นใจในตัวของพระนารายณ์เป็นอย่างมากหิรัณยกศิปุจึงตั้งใจบำเพ็ญตบะอย่างหนักและทำทุกวิถีทางเพื่อจะหาทางแก้แค้นให้กับพี่ชายจนในที่สุดนะครับพระพรหมก็เห็นถึงความพยายามของเขาท่านจึงเสด็จลงมาให้พรแก่เขาหิรัณยกศิปุจึงขอพรอย่างรอบคอบว่าขอให้เทพเทวดามนุษย์หรือสัตว์เดรัจฉานไม่อาจจะต่อกรกับเขาได้และไม่มีอาวุธใดที่จะสังหารเขาได้ไม่ว่าจะในตอนกลางวันกลางคืนอยู่ในเรือนหรือนอกเรือนก็ตามก็จะไม่มีใครสามารถฆ่าเขาตายได้ ซึ่งพระพรหมเนี่ยนะครับก็ให้พรตามที่เขาขอ หลังจากนั้นล่ะครับผมหิรัณยกศิปุที่ได้พรสุดวิเศษมาแล้วเขาก็เริ่มรุกรานไปทั่วทั้งโลกและก็ไม่มีมนุษย์หรือสัตว์เดรัจฉานใดๆสามารถต่อกรกับเขาได้เลยเมื่อยึดทั้งโลกได้แล้วนะครับหิรัณยกศิปุจึงขึ้นไปยึดเอาวิมานของพระอินทร์แย่งชิงเอาตำแหน่งของเหล่าเทพทุกๆองค์ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งพระอินทร์พระอาทิตย์หรือแม้แต่ตำแหน่งผู้ดูแลยมโลกและเทพองค์อื่นๆก็ถูกยึดมาหมดพร้อมกับถูกบังคับให้มานับถือหิรัณยกศิปุเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่เพียงผู้เดียวจนเกิดความปั่นป่วนไปทั่ว ซึ่งตอนนั้นเองนะครับเหล่าคนธรรพ์ก็เป็นอีกพวกหนึ่งที่หวาดกลัวหิรัณยกศิปุมากแต่เพื่อไม่ให้พวกตนเดือดร้อนพวกคนธรรพ์จึงยอมเข้าร่วมและพูดสรรเสริญหิรัณยกศิปุอยู่เรื่อยๆไม่นานนักหิรัณยกศิปุก็เริ่มหลงมัวเมาในอำนาจไม่เกรงกลัวผู้ใดอีกเลยแม้แต่พระนารายณ์หรือพระอิศวร ซึ่งหลังจากที่พระอินทร์และพวกเทวดาพ่ายแพ้ให้แก่หิรัณยกศิปุแล้วพวกเขาก็ได้เดินทางไปร้องทุกข์กับพระอิศวรให้ช่วยเหลือแต่พระอิศวรเนี่ยก็ไม่อาจจะเข้าไปยุ่งได้ก็เลยแนะนำให้ทั้งหมดไปร้องขอต่อพระนารายณ์พระนารายณ์เนี่ยนะครับจึงแนะนำให้พระอินทร์เล่นตามน้ำไปก่อนปล่อยให้เจ้ายักษ์หิรัณยกศิปุคึกคะนองให้เต็มที่และเมื่อมันอยากได้อะไรก็ได้ทุกอย่างดั่งใจแล้วเมื่อนั้นหากมีอะไรขัดหูขัดตาไม่ได้ดั่งใจแม้แต่นิดเดียวชีวิตของมันก็จะไร้ซึ่งความสุขและเกิดร้อนเนื้อร้อนใจอยู่ตลอดเวลา ซึ่งหนึ่งในความไม่ได้ดั่งใจของหิรัณยกศิปุนั้นนะครับทุกคนมันก็คือยักษ์ประหลาดลูกชายของเขาเองนั่นแหละครับเพราะว่ายักษ์ประหลาดเนี่ยเป็นยักษ์ที่เกิดมาผิดแปลกจากพ่อของตัวเองอย่างสิ้นเชิงเขาเป็นยักษ์ที่อยู่ในศีลในธรรมและศรัทธาในพระนารายณ์บุคคลที่พ่อของตัวเองเกลียดที่สุดและยักษ์ประหลาดเนี่ยนะครับก็ยังพยายามโน้มน้าวให้พ่อเนี่ยคิดดีทำดีอยู่เสมอแต่หิรัณยกศิปุก็ไม่เคยฟังลูกชายเลยเขาพยายามที่จะสั่งสอนให้ลูกชายเลวเหมือนกับตัวเองแต่มันก็ไม่สำเร็จและเมื่อหิรัณยกศิปุเห็นว่าลูกชายไม่เชื่อฟังตนเองแล้วหิรัณยกศิปุจึงส่งลูกชายไปให้เหล่าพราหมณ์สั่งสอนให้พวกเขาพยายามล้างสมองให้ลูกชายเนี่ยเลิกศรัทธาในตัวพระนารายณ์และก็เหล่าเทพซะแต่ว่าพราหมณ์ทั้งหลายเนี่ยกลับไม่สามารถที่จะเปลี่ยนความคิดของยักษ์ประหลาดได้เลยนะทุกคนหิรัณยกศิปุจึงต้องเปลี่ยนอาจารย์มาสอนลูกคนแล้วคนเล่าแต่ก็ไม่มีใครสามารถทำให้ยักษ์ประหลาดเลิกศรัทธาในตัวของพระนารายณ์ได้เลยจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งครับยักษ์ประหลาดได้ไปเข้าเฝ้าพ่อและก็พยายามท่องบทกลอนเกี่ยวกับการสรรเสริญพระนารายณ์ให้ฟังด้วยไฟแค้นของหิรัณยกศิปุที่มีต่อพระนารายณ์ก็ทำให้เขาเนี่ยทนฟังไม่ได้ในเมื่อทำทุกทางแล้วลูกชายก็ยังไม่เลิกสรรเสริญพระนารายณ์งั้นลูกก็ตายซะหิรัณยกศิปุสั่งให้ทหารจัดการสังหารยักษ์ประหลาดทันทีแต่ยักษ์ประหลาดเนี่ยก็ไม่กลัวตายเลยครับทุกคนยังคงท่องมนต์ถึงพระนารายณ์ด้วยความตั้งใจอยู่ตลอดเวลาและด้วยจิตใจอันแน่วแน่นี้เองล่ะครับผมร่างกายของยักษ์ประหลาดก็แข็งเหมือนกับเพชรไม่ว่าพวกทหารจะฟันจะแทงยังไงมันก็ไม่เข้าเมื่อหิรัณยกศิปุเห็นว่าใช้ดาบไม่ได้ผลแล้วเขาจึงเรียกให้ฝูงนาคขึ้นมาจากใต้พิภพให้พวกนาคเนี่ยพ่นพิษร้ายใส่ลูกชายให้เข้าไปกัดและเข้าไปรัดร่างของลูกชายให้ตายแต่มันก็ไม่สำเร็จครับทุกคนเพราะทันทีที่พวกนาคเข้าไปโจมตียักษ์ประหลาดที่กำลังท่องมนต์สรรเสริญพระนารายณ์อยู่นั้นพวกนาคก็จะพากันอ่อนกำลังลงเมื่อเข้าไปกัดเขี้ยวของพวกนาคก็จะหักฟันก็จะหลุดทำอะไรยักษ์ประหลาดไม่ได้เลยแม้แต่น้อยทำให้หิรัณยกศิปุเนี่ยโมโหมากเลยนะครับเขาจัดการเรียกช้างตัวใหญ่ยักษ์ให้มาไล่กระทืบลูกแต่พอช้างวิ่งเข้าใกล้ยักษ์ประหลาดพวกช้างก็พากันหมดแรงล้มลงไปกองอยู่ที่พื้นทุกตัว เหล่าพราหมณ์ในการปกครองของหิรัณยกศิปุจึงเข้ามาช่วยกันร่ายมนต์เป็นผีร้ายมีร่างเป็นไฟให้เข้าไปแผดเผาร่างของยักษ์ประหลาดให้มอดไหม้แต่มันก็ไม่ได้ผลเหมือนเดิมครับผีสาวร่างไฟกลับโกรธจัดหันกลับมาบันดาลโทสะเป็นไฟลามไปเผาพวกพราหมณ์จนตายไปหมดแทนเมื่อผีร้ายสลายหายไปแล้วยักษ์ประหลาดก็ได้ตั้งจิตนึกถึงพระนารายณ์และก็ขอพรให้เหล่าพราหมณ์เนี่ยฟื้นขึ้นมาดังเดิมซึ่งพระนารายณ์เนี่ยก็จัดให้ตามคำขอนะครับทำให้หิรัณยกศิปุยิ่งไม่พอใจมากขึ้นไปอีกเมื่อเห็นว่าไม่มีใครฆ่ายักษ์ประหลาดได้แล้วหิรัณยกศิปุจึงสั่งให้ทหารยกร่างของยักษ์ประหลาดไปโยนลงจากปราสาทซะ ซึ่งปราสาทของเขาเนี่ยสูงยิ่งกว่าเมฆอีกนะครับและข้างล่างนั้นก็จะมีหินแหลมคมที่พร้อมจะสังหารทุกคนที่ตกลงไป แม้ร่างของยักษ์ประหลาดจะถูกโยนออกจากปราสาทล่วงลงไปยังพื้นด้านล่างแต่เขาก็ไม่เป็นอะไรเลยครับเพราะพระนารายณ์ได้ขอความช่วยเหลือจากพระแม่ธรณีให้ผุดขึ้นมารองรับร่างของยักษ์ประหลาดเอาไว้ทำให้หิรัณยกศิปุยิ่งโกรธจนหัวแทบจะระเบิดการพยายามที่จะสังหารลูกชายของเขาเนี่ยมันไม่ได้ผลเลยแม้แต่วิธีเดียวแต่หิรัณยกศิปุก็ไม่คิดจะล้มเลิกเขาตัดสินใจจับยักษ์ประหลาดมัดมือมัดเท้าผูกเชือกกับก้อนหินขนาดใหญ่เอาไว้แล้วก็จับเขาโยนถ่วงน้ำเพื่อจะให้เขาใช้ชีวิตอยู่ในน้ำตลอดไปจะได้ไม่มารบกวนเขาอีกแต่ด้วยมนต์วิเศษของพระนารายณ์ที่ยักษ์ประหลาดท่องอยู่เสมอนั้นก็ทำให้เชือกที่มัดเขาเนี่ยขาดตลอดเลยนะครับและทำให้ยักษ์ประหลาดเนี่ยรอดชีวิตได้เสมอ เมื่อการสังหารลูกชายไม่ได้ผลหิรัณยกศิปุจึงพาลูกชายกลับขึ้นมายังปราสาทและก็ทำการโต้เถียงกับลูกชายเพื่อจะให้ลูกชายเปลี่ยนใจเห็นว่าพ่อนั้นเหนือกว่าพระนารายณ์ทั้งสองเนี่ยเถียงกันอยู่นานเลยนะครับจนกระทั่งยักษ์ประหลาดที่ศรัทธาพระนารายณ์มากๆได้พูดออกมาว่าองค์พระนารายณ์นั้นอยู่เหนือกว่าทุกสิ่งพระองค์สถิตอยู่ทุกที่พอหิรัณยกศิปุได้ฟังดังนั้นก็ไม่เชื่อรีบเอ่ยปากลบหลู่และก็พูดประชดกับลูกชายขึ้นมาทันทีว่าถ้าหากพระนารายณ์สถิตอยู่ทุกที่จริงๆถ้าอย่างนั้นในเสาปราสาทแห่งนี้ก็จะต้องมีพระนารายณ์อยู่ด้วยละสิยักษ์ประหลาดเนี่ยก็ตอบทันทีนะครับว่าใช่พ่อเข้าใจถูกแล้ว และเพื่อจะพิสูจน์ว่าลูกนั้นคิดผิดหิรัณยกศิปุจึงจัดการทุบเสาปราสาทจนแตกและตอนนั้นเองล่ะครับที่พระนารายณ์ได้อวตารลงมาเพื่อพิสูจน์ในสิ่งที่ยักษ์ประหลาดพูดโดยพระนารายณ์นั้นอวตารลงมาเป็นนรสิงห์สัตว์ประหลาดครึ่งสิงห์ครึ่งคนโผล่ทะลุออกมาจากเสาปราสาทและก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงหรือเจรจากับหิรัณยกศิปุเลยสักนิดนรสิงห์คว้าเอาขาของยักษ์ร้ายลากไปพาดไว้ที่กลางธรณีประตูให้ครึ่งหนึ่งอยู่ในเรือนและก็อีกครึ่งหนึ่งอยู่นอกเรือนและตอนนั้นล่ะครับหิรัณยกศิปุก็เริ่มสังเกตแล้วว่านรสิงห์เนี่ยมันเป็นคนหรือเป็นเทพหรือว่าเป็นสัตว์กันแน่และตอนนี้ตัวเขาเองอยู่ในเรือนหรืออยู่นอกเรือนแล้วเวลาที่พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าอยู่นี้มันคือตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนกันแน่แต่นรสิงห์เนี่ยก็ไม่เปิดโอกาสให้หิรัณยกศิปุได้ทำอะไรหรอกครับนรสิงห์จัดการอัดร่างของยักษ์ร้ายจนอ่วมอยู่ตรงนั้นก่อนจะใช้กรงเล็บอันแหลมคมจ้วงคว้านท้องหิรัณยกศิปุให้ได้รับความทุกข์ทรมานอย่างสาสมแล้วก็สิ้นใจตายอยู่ที่กลางธรณีประตูท่ามกลางสายตาและความดีใจของทุกคนที่ได้หลุดพ้นจากอำนาจของหิรัณยกศิปุสักที เมื่อจบเรื่องแล้วนรสิงห์ก็แต่งตั้งให้ยักษ์ประหลาดเป็นผู้นำพาทุกคนกลับถิ่นฐานของตัวเองไปส่วนนรสิงห์ก็คืนร่างเป็นองค์พระนารายณ์กลับคืนสู่วิมานของตนเองเพื่อคอยสอดส่องดูแลความสงบสุขของทั้งจักรวาลต่อไปครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของนรสิงห์อวตารอวตารปางที่สี่ของพระนารายณ์ที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้อง กราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนมากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็น Super Thanks เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย